เทียนชัยนี้นะได้ทำพิธีแล้ว
กูเราเบา
พระอาจารย์ก็จะเอาใบพลูดับเทียนชัย ใบพลูนี้เป็นของที่มีมนต์ขลังอยู่ในโต
ไปไปตามตาป่าย ไปประมูลป่าย
เวลาดับเทียนชัยเขาจะใช้ใบพลูดับเทียนชัย
เจดีย์บ่
ผู้ใด
ป่ายเจดีย์
เป็นข่อยเป็นความ หรือมีคนใส่ลายป้ายสีขึ้นลงขึ้นศาล
โอ้คลิปล้านแป๊บเดียว
เอาใบพลูนี้ไปแช่น้ำมนต์ในองค์น้ำมนต์เทียนวิปัสสีในค่ำคืนนี้สามารถล้างคดีได้นะคะนะสามารถล้างคดีได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์สิเฮ็ดให้ ดับ ความให้หมู่เจ้าสุผู้สุคนเด้อนะดับจนให้หมู่เจ้าสุผู้สุคนในค่ำคืนนี้พรุ่งนี้ฝากด้วยนะปู่นะได้ลั่นวาจาไปแล้วหนึ่งหนึ่ง
<laughs> ตายแล้วมัน
สื่อตัวมันบ่ต้องกลับนี่ละมันจะง่าย
ใช่แล้วมันง่ายอยู่หนึ่งหนึ่ง
เห็นไหมเรือดำน้ำเอาให้เป็นนะคะเรือดำน้ำมันเป็นยังไง
เอามาไปสิเอามา
เพื่อนบอกว่า องค์องค์สุวรรณท้าวเวสสุวรรณรับบัญชานะจากองค์อมรินทร์องค์อมรินทร์เอาลงไปให้พญานาคพญานาคว่าโอ้ยพญาเวสสุวรรณมานะผู้ขาอยู่ไกลๆพี่แล้วมีตลกน้องพญาเวสพากันฟ้อนอ้อมสร้างเอราวัณเอราวัณว่าจังใดให้ฟ้อนอ้อมข่อยสามเทียข่อยสิให้โชคเบิดสุคนอ่าชุ่มนี่นี่ไหลไปฟ้อนบูเลยน้ำนาเลยฟ้อน นะวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาปรากฏว่าเป็นยังไงคะ เพิ่นก็เลยไขปริศนาให้ นะทรัพย์ปริศนาเทวดาถ้าฟังดีๆจะรวยได้นะคะถ้าฟังไม่ดีตายลูกเดียวนะคะ เทวดาบอกว่ายังไง เทวดาบอกว่าเรือดำน้ำมา เรือดำน้ำอาจารย์ก็นึกขึ้นได้ เรือดำน้ำมันเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดใช่ไหมคะ เรือดำน้ำเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ก็ถามอีกว่าตัวนี้เลยใช่ไหมให้ผวนกลับว่าสั่นเพิ่นว่าให้ผวนกลับอาจารย์ก็มาลองนึกดูอีกโอ้ง่ายนิดเดียวเจ็ดเก้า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  โยมก็ไปเอาเต็มที่เลยเก้าเก้าเก้า และเก้าเก้ารวยบาทนี้ละกลัวสั่นเพิ่นว่านอนฝันหวานขาขึ้นห่างเวลาบ่ายสี่โมงนอนบ่ตื่นเลยเกียบมันเลยเอาพาไปสวดกุศลธรรมาอกุศลธรรมาเป็นจังไดบาทที่นี่โอ้ยกลัวแล้วว่าสั่นเพิ่นว่ากูซื้อแต่เก้าเก้าเก้าบัดได้แท้มันออกเก้าสามเพราะอะไรคะ เรือดำน้ำเก้าเก้าเก้า มีเก้าสามตัวใช่ไหมคะ ออกอะไรคะ เก้าสามนะคะแล้วเจ็ดเก้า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 เจ็ดมีเก้ากี่ตัวคะ ห้าตัวออกเก้าห้านะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งมีหนึ่งกี่ตัวคะโอ้ยบอบอกหรอก ให้แปลเอาเอง นะเอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับจะขอเปิดบารมีขององค์ปู่สร้างเอราวัณในค่ำคืนนี้ด้วยนางลำรุ่นสิบเอ็ดนำหน้าไปก่อนเลยนะคะเอาเลขหนึ่งนำหน้านะเกิดเป็นราชาโชคนะสิบเอ็ดเป็นเครื่องหมายของคำว่าราชาโชคทำอะไรแล้วเปรียบเสมือนโชคของพระราชานะ เนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ขอให้เป็นโชค